ในยุคที่สาธารณสุขมีความก้าวหน้าเช่นในปัจจุบันนี้ เราก็มักจะห่างไกลจากคำว่าโรคระบาดไปมาก หรือแทบจะไม่ได้ยินคำนี้เลยทีเดียว แต่ทว่าความเจริญก้าวหน้าทางด้านต่างๆ ก็มักจะนำพาซึ่งโรคใหม่ๆให้เกิดขึ้นเสมอ บางโรคก็ยับยั้งและรักษาได้ทันท่วงที แต่บางโรคกว่าจะคิดหาวิธีรักษาได้ก็ต้องเกิดการสูญเสียไปไม่น้อย อย่างเช่น ในยามที่โลกของเรากำลังเผชิญกับโรคใหม่อีกครั้ง หรือที่เรียกว่าไวรัสโควิด -19 แม้อาการของการติดเชื้อจะไม่ได้รุนแรงมากนัก แต่ด้วยตัวเชื้อที่มีการแพร่กระจายและติดต่ออย่างรวดเร็ว ประกอบกับยังไม่มียารักษาเฉพาะทาง แนวทางการรักษาจึงทำได้แค่เฝ้าระวังและรักษาตามอาการเท่านั้น หากเชื้อแพร่กระจายไปมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะมีคนเสียชีวิตก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเราจงป้องกันตัวเอง มองโควิดให้เป็นเรื่องใกล้ตัว เพราะเราอาจจะเป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อก็ได้ เมื่อพูดถึงโรคระบาด ในอดีตจะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าคือโรคอะไรกันแน่ แต่เมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นจนทำให้มีคนตายเป็นจำนวนมาก คนสมัยก่อนมักเรียกกันว่าโรคห่า หรือหนักสุดก็เรียกเหมารวมกันไปเลยว่าห่าลง โรคที่ไม่มีทางรักษาให้หายได้ นำมาซึ่งความสิ้นหวัง นั่นหมายถึงความตายกำลังคลืบคลานเข้ามาอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงมันได้ ฟังแล้วดูน่ากลัวไม่น้อย แต่เพราะสมัยก่อนไม่มีความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ เช่นในปัจจุบันนี้ เมื่อเกิดโรคระบาดคราใด ก็ทำให้เกิดการตายแทบล้างบางกันเลยทีเดียว สิ่งเดียวที่ทำได้ คือการทิ้งคนเจ็บให้ตายตามลำพัง และย้ายถิ่นฐานใหม่เพื่อหนีโรคร้ายนั่นเอง ในภายหลังมีปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ตามพระราชบัญญัติสำหรับโรคระบาด ปีพ.ศ. 2456 ระบุโรคห่าไว้ 3 โรค คือกาฬโรค อหิวาตกโรค และไข้ทรพิษ สำหรับคลิปนี้นั้น นานาจะขอกล่าวเพียงแค่อหิวาตกโรค เพราะถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรง ปรากฏคนล้มตายเป็นจำนวนมาก และมีเหตุการณ์ที่น่าสยดสยอง อย่างตำนานที่เรามักจะคุ้นหูกันมาก คือตำนานแร้งวัดสระเกศนั่นเอง จุดเริ่มต้นของการเกิดอหิวาตกโรคในไทยนั้น ได้ปรากฏหลักฐานพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ว่าอหิวาตกโรคนั้นมีการระบาดหนักในอู่ทอง เมื่อปีพ.ศ. 1890 ขณะนั้นพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์ได้ 6 ปี เมื่อเกิดโรคระบาดหนักเข้าจนไม่สามารถควบคุมได้ จึงย้ายเมืองหลวงจากอู่ทองมาตั้งราชธานีที่เมืองศรีอยุธยา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเกิดอหิวาตกโรคในกรุงศรีอยุธยา ในสมัยรัชกาลที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ อหิวาตกโรคได้ระบาดอย่างรุนแรงเมื่อปีพ.ศ. 2363 ตรงกับปีมะโรง ในตอนนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าปีมะโรงหาลง ภายใน 15 วัน มีคนตายราว 30,000 คนเลยทีเดียว เริ่มต้นของอาการเริ่มจากผู้คนล้มตายด้วยอาการท้องร่วง อาเจียนหมดเรี่ยวแรง ร่างกายเสียน้ำจนช็อกตาย เล่ากันว่าช่วงแรกศพถูกนำไปเผาตามวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัดสระเกศ วัดสังเวชที่บางลำพู วัดบพิตรพิมุข วัดปทุมคงคา ทุกวัดปรากฏศพเป็นกองพะเนิน ไม่มีการทำพิธีหรือสวดศพ แต่นำมากองรวมกันแล้วเผาเลย ความรุนแรงของหาลงครานั้น รุนแรงขนาดหาฟืนมาเผาศพไม่ทัน ทางเลือกสุดท้าย ศพถูกนำไปทิ้งเกลื่อนเมือง บางก็ถูกทิ้งลงแม่น้ำลำคลอง ยิ่งในสมัยนั้นแล้ว มีการใช้แม่น้ำจากลำคลองมาใช้กินเป็นหลัก ยิ่งเพิ่มการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และศพบางส่วนที่เผาไม่ทัน ก็ถูกนำมากองรวมกันไว้ โดยเฉพาะที่วัดสระเกศ ชาวบ้านนำศพมากองไว้เป็นจำนวนมาก เพราะเป็นวัดที่อยู่นอกเมืองใกล้กำแพงพระนคร มีช่องทางขนศพออกจากตัวเมืองผ่านประตูผี ขณะนั้นได้ปรากฏฝูงแร้งนับพันๆตัวมารอจิกกินซากศพที่เน่าเปื่อยอย่างน่าสยดสยอง ซากศพกลายเป็นอาหารอันโอชะของแร้งที่มารอกินจนอิ่มหนำสำราญ และนั่นก็คือที่มาของตำนานแร้งวัดสระเกศนั่นเอง และก็ไม่มีใครทราบว่าฝูงแร้งนี้มาจากที่ใดกัน การตายของผู้คนเป็นจำนวนมากทำให้ผู้คนแตกตื่นหนีตายกันอลหม่าน ทุกชุมชนเริ่มเงียบเหงา ไม่มีใครช่วยใครได้ บ้างก็หอบลูกหอบหลานหนีออกจากเมือง คนที่ไปต่อไม่ไหวก็ล้มตายระหว่างทาง หาลงครานั้นทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายหนัก จนในหลวงร.2รับสั่งให้ประกอบพระราชพิธีอาพาธพินาศเพื่อปลอบขวัญประชาราษฎร์ ในหลวงร.2เสด็จออกณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท มีการเชิญพระสงฆ์ผู้ทรงวิทยาจากวัดสำคัญต่างๆ มาจำเริญพระปริตร ทำน้ำมนต์และทรายเสก มีการยิงปืนใหญ่รอบพระนครตลอดหนึ่งคืน อัญเชิญพระแก้วมรกตและพระบรมสารีริกธาตุ มีพระราชาคณะนำขบวนออกแห่โปรยทรายเสกและประพรมน้ำมนต์ทั้งทางบกและทางน้ำเพื่อขจัดปัดเป่าเสนียดจันไร และทางการได้ออกคำสั่งให้ประชาราษฎร์รักษาศีลอยู่แต่ในบ้าน งดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และการที่ชาวบ้านไม่ได้ออกไปไหนนั่นเอง จึงทำให้การระบาดค่อยๆลดลงไป เหตุการณ์หาลงปี 2363 นี้ รวมมีคนตายในบางกอกและหัวเมืองใกล้เคียงประมาณ 30,000 คน มีพระบรมญาติพระองค์เจ้าหญิงสองพระองค์สิ้นพระชนม์ นอกจากนี้ยังมีคนในคณะทูตยวนเสียชีวิตในการระบาดนี้ด้วย วันเวลาผ่านไปใช่ว่าโรคหานี้จะหายไป แต่ทว่ากลับมาระบาดอีกครั้งในปีพ.ศ. 2392 ซึ่งตรงกับปีระกา ชาวบ้านสมัยนั้นจึงเรียกกันว่าระกาหาลง ระบาดหนักสุดในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม ครานี้มีการระบาดทั่วโลก ภายใน1เดือนมีผู้เสียชีวิตราว 20,000 คน รวมๆตลอดทั้งปีมีผู้เสียชีวิตรวมประมาณ 40,000 คนเลยทีเดียว หาลงครานี้แม้ไม่ได้รุนแรงเท่ากับปีพ.ศ. 2363 แต่สำหรับกรุงรัตนโกสินทร์ภายในเดือนเดียวจากการสำรวจศพที่วัดสระเกศ วัดบพิตรพิมุข และวัดสังเวช รวม 28 วัน มีศพทั้งหมด 5,457 ศพ หรือประมาณวันละ 194 ศพ และหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็มีเจ้าพระยาบดินทรเดชา หรือสิงห์ สิงหเสนีรวมอยู่ด้วย ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 มีโรคหาระบาดถึง2ครั้ง2ครา คือปีพ.ศ.
2415 และปีพ.ศ. 2424 แต่ก็มิได้มีการจัดตั้งพิธีการทางศาสนา ในเวลานั้นเริ่มมีแพทย์ชาวตะวันตก มีมิชชันนารีเข้ามาบ้าง มีการนำสูตรยาวิสัมพยาใหญ่ และยาน้ำการบูรมาหยอดรักษาผู้ป่วย โรคห่าจึงอยู่ในวงจำกัด ทำให้การแพร่ระบาดลดลง ในหลวงรัชกาลที่ 5 ได้เริ่มให้มีการจัดตั้งสถานพยาบาล และให้ความรู้แก่ชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องการกิน การดื่มให้ถูกสุขลักษณะมากขึ้น และทรงเร่งให้สร้างระบบประปา เพื่อให้ชาวสยามได้มีน้ำสะอาดใช้เป็นครั้งแรก ประเทศไทยมีหาลงครั้งสุดท้ายเมื่อปีพ.ศ. 2501 ถึง 2502 ครั้งนั้นเริ่มต้นจากการพบผู้ป่วยในเขตราชบูรณะ และแพร่ออกไป 38 จังหวัด มีคนตาย 2,372 คน แต่โรคห่าหรืออหิวาตกโรคยังไม่ได้หายไปจากสังคมไทย แต่ได้มีการเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2532 เป็นโรคอุจจาระร่วงอย่างแรง ตลอดระยะเวลาราว 60 ปีในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ทุกครั้งคราที่หาลง ฝูงแร้งวัดสระเกศก็จะได้กินซากศพกันอย่างอิ่มหนำสำราญ ในปัจจุบันแทบไม่ค่อยมีคนรู้จักโรคอหิวาหรือหาลงอีกแล้ว เหลือเพียงรูปปั้นฝูงแร้งและรูปปั้นซากศพที่วัดสระเกศ และปรากฏภาพถ่ายบางส่วนเป็นสิ่งยืนยันถึงตำนานสยดสยองที่เคยเกิดขึ้นจริง ขณะที่คนไทยและทั่วโลกกำลังเผชิญกับการต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 เช่นนี้ นานาก็ขอให้ทุกคนจงรักษาตัว ขอให้ทุกคนปลอดภัย และไวรัสโควิดจงหายไปในเร็ววัน